ย่าแจ็ค
ที่รอดมาจากเหตุการณ์นี้ คนไทยรอดสามคนเท่านั้นแหละจ้ะ
มาเด้อขวัญเอ้ย ผูกแขนใส่ขวัญมา
มาได้อล่ะเอ้ย
ขวัญอยู่เมืองอิสราเอลก็ให้มาเด้อ อย่าไปอยู่นำมันอีกเด้อบัดนี้เด้อ เอ้ย พ่อกูเอ้ย
หนูมือเย็นเย็น มือเสียบ
เย็นแล้ว
ไป
ฝ่ายนี่ได้
ฝ่ายน้ำเนื้อหมูเจ้า
กำลังเฮ็ด
นี่ล่ะผู้รอดชีวิตมาน่ะ
ขึ้นมาลูก เฮ็ดจังได๋
ที่ส่งข่าว ส่งข่าว นี่ผู้ส่งข่าว ส่งข่าว
อนุส่งข่าวคนกลาง
ผู้ที่เพิ่นอยู่ในคลิป
เอาน้ำเนื้อสีบ่ บ่ นี่มันน้อยแล้ว น้องเจมส์ เจมส์